สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Valiant Hearts The Great War Part ที่ 8 กันแล้วนะครับผมมาโอเค ก็อีมิลกับเฟรดดี้ part ที่แล้วมันโดนแยกตัวออกจากกันนะผมอีมิลก็เลยถูกส่งมาเนี่ยครับที่บังเกอร์ มันเป็นบังเกอร์ที่แบบว่า อยู่กันแบบ <laughs> เหมือนแบบพวก คนแบบใต้ดินอะไรแบบเนี้ยนะดูว่ามันแบบโอ้โหแบบ
14 พฤษภาคม 1916 บุตเดวควาฝรั่งเศส
เป็น underground อะไรนะดูดิ อันนี้เข้าไม่ได้ ข้างหน้ามีขอความช่วยเหลืออยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเราลองไปดูข้างหน้าก่อนนะ ว่าไงเพื่อน เอ้าอยู่ข้างล่าง อ๋อนี่ไง ก็คือจากเท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยคือบังเกอร์ไอ้ทหารของฝรั่งเศสกับทหารเยอรมันเนี่ยแม่งมันอยู่ใกล้กันมากเลยครับเนี่ยดูดิฮะทหารเยอรมันอยู่ข้างบนนะแต่คือไอ้พวกนี้มัน น่าจะรู้แหละนะครับแล้วเหมือนกับว่ามันกำลังตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างกันนะผม ความช่วยเหลืออยู่ข้างล่าง เริ่มลึกขึ้นแล้วนะเว้ย ใจเย็นๆ <laughs> ขอมาทางนี้ก่อนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไม่ไปก็ได้ <laughs> มีระเบิด เฮ้ยใครขอความช่วยเหลือวะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ไม่ได้ต้องให้หมา มีกระป๋องวะ ไปเอามา เอามาดิเฮ้ย <laughs> ข้ามกระป๋องแล้วนิ่งเลยมานี่ โอเค part ก่อนผมอาจจะ พูดเบาๆนะเพราะตอนนั้นแม่อยู่บ้านนะตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านแล้ว <laughs> โอเค Fire in the hole เสียงดังได้เต็มที่ เนี่ยปกติเวลาผมพูดในเสียงมันจะประมาณนี้แหละมันไม่ได้เบาอะไรขนาดนั้นหรอกแต่นั่นคือผมพูดเบาไง อะไรเนี่ยต้องการ เดี๋ยวตัวจุดชนวนอยู่ไหนวะ โหแล้วแม่งควันอะไรเต็มเลยวะเนี่ย มาทำอะไรกันวะเฮ้ย เทปเข้ามาก่อน เอ้า ไอ้ <laughs> ข้างบน แม่งเดินไปหาระเบิดแล้วตายห่าเอง <laughs> What the fuck เฮ้ยเดี๋ยวมีระเบิดเก็บก่อนนะผม อันนี้อะไรเนี่ย โอเคมีไฟเพราะฉะนั้นนี่เราจะต้องเล่นกับไฟครับ อ่าฮะ เปิดแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่ลงมาซะแล้วโอเค ตรงนี้มีกระไดเพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะ อันนี้น่าจะเอาเป็น ตัวรองเท้านะ ชุบ มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อ๋อนี่ฮะไอคนขอความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ฮะแต่แป๊บนึงก่อนอื่น ดูลาดเราแป๊บหนึ่ง โอ้ยเกือบใจเย็นๆ <laughs> มีควันอยู่กูไม่ไปก็ได้ โอเค โอ้โห นั่นไงตัวจุดชนวนอยู่ตรงนู้น แต่ตรงนี้คือยังไงเอ่ย อันนี้เดี๋ยวกันมีไฟ ลองเล่นกับไฟดูหน่อยฮะ อ๋อนี่ไงขันโยกอยู่ตรงนู้น รู้สึกว่า ต้องให้หมาช่วยแล้ว เฮ้ยแต่ก่อนอื่นมึงไปเอาระเบิดไม้เพิ่มให้กูก่อน คาบมา แล้วก็ นั่นแหละ เอามานี่ มึงไปฝั่งนี้นะ โอเค อ่ะฮะ จากนั้น จัดการสิ คันโยกนี้มันทำอะไรได้ อ๋อมันเปลี่ยน <laughs> มันเปลี่ยนโหมดนะ แล้วไอเนี้ยเดี๋ยวก่อนคือแล้วกูจะไปฝั่งนู้นยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไง อย่างโง่ครับอย่างโง่พานี้อย่างโง่ มีอะไรต้องดูให้เยอะๆนี่ครับ โอเคค่อนข้างที่จะ make sense อยู่ เพราะฉะนั้นผมจะต้องอย่างนี้ครับ ฮะแล้วก็ ส่งไปหาระเบิด เยี่ยม นี่ก็มีระเบิดนี่หว่า <laughs> เหมือนใช้หมาไปฆ่าฟรีเลยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าคุ้มแต่หมามันคงไม่คิดอะไรมากหรอก <laughs> โอเคครับเราได้ของที่เราต้องการแล้ว วับ เฮ้ยทำไม part นี้มันไม่ค่อยมีของอะไรเลยวะ ของไปไหนหมดวะเฮ้ย โอ้อันนี้มีแทรกประวัตินิดนึงนะ ฮะ โอ้มันขุดกัน ลึกมากเลยอะ ไปครับผมเราได้ของที่เราต้องการแล้ว หมาไม่ต้องมาเห่ากูรู้มึงลงมาได้อย่ามาเนียน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ต้องเช็คต้องเช็ค อย่ามาเนียนนะเกมนี้ผมรู้ มันชอบมีอะไร นี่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 หมามาตรงนี้ไม่ต้องลงมาสิเอ้ากดผิดเอ้าเด้งออกเลย ไม่ต้องลงมาสิ ขึ้นไป ไม่ต้องขึ้นมา ไปไหนวะ เอาเฮ้ยหายไปเลยอ๋อผิดรู กลับมานี่กลับมานี่โอ้โหแม่งกูไม่น่าเลยกูต้องไปตรงหมาอีกแล้วโอ้ มานี่มานี่กู <laughs> ที่กูต้องการคือไปขุดตรงนู้นมันมีของกูรู้ มันดำๆงั้นน่ะ นั่นไง แค่นี้แหละโอ้โห <laughs> ไอหมานี่มัน โอ้ยอย่าไปโทษหมาครับโทษกูดีกว่า <laughs> กูโง่เองหมาไม่ผิด หมาไม่เกี่ยว หมาบอกกูไม่รู้เรื่องมึงอะโง่เองเฮียใช้กูเอาเฮียนี่มันนอนขวางประตูเดี๋ยวเถอะ โอเคครับผม มา ต่อไปมาออกมาจุดระเบิดแล้ว โอ้ย โอเคโอเค เฮ้ยมีของอีกแล้วคุด มันชอบอยู่ใต้ดินนะ เดี๋ยวเช็คก่อนเผื่อมันจะเนียน มีอะไรเนียนไหม เฮ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> มันมีคนอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วด้วยนะน่าจะเป็นทหารเยอรมัน อะไรเนี่ยกูเจอคนขอความช่วยเหลือตัวจริงยังวะ มึงจะร้องช่วยเหลือแล้วหนาวะเฮ้ย มาแล้วมาแล้วโว้ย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  แน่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 มีของ โด น่าจะเป็นอาหารกระป๋องนะ อือฮึ โอเคมาแล้ว โอ้นี่ไงคนนี้ไง โอ้ โอ้ตายห่าเลยโอ้โห มึงอยู่มาตั้งนานไม่ตายพอกูมามึงตายเลยอะไรวะ เอาแล้วมันมีนกตัวหนึ่งด้วยเฮ้ย อ๋อไอหมอนี่ไงไอที่ตอนแรกไอจ่าแล้วมันบอกให้มาช่วยนะกูมาช่วยไม่ทันแล้วมึงตายห่าก่อนละ เอ้าไม่ใช่ ไอ้นี่ต่างหากที่ขอความช่วยเหลือ แม่งมึงเล่นอีท่าไหนวะเนี่ย <laughs> มา หวังว่ากูช่วยแล้วมึงคงจะไม่ลงมาฆ่ากูต่อนะ เอาละ เอาละ ลงมา มาช่วยหน่อย แง้มนั่นแหละกัดไว้กัดไว้นั่นแหละ โอ้โหเฮ้ยอีมิวระวังมึงจะฆ่าแล้วเปล่า อ๋อโอเคฮะ มันบอกดังคือ ขอบคุณ ทางนี้ไปต่อไม่ได้ ก็มีแต่ทางนี้เท่านั้น เอา อย่าบอกนะกูต้องตามมึงไปอะ <laughs> หวังว่ามึงคงไม่พากูไปเจออะไรอันตรายนะ โอ้โห โอเค สรุปมันเป็นคนดีอะ มันเป็นคนดีมันเป็นคนดี แง่สิก็กูอุตส่าห์ช่วยมึงถ้ามึงไม่ดีนี่กูฆ่ามึงทิ้งแน่เอาตัว <laughs> กูจะเอาโชเวลฟาดหน้ามึงโอเคอันนี้ อ๋อมันจะให้เราไปก่อนนะ งอ ใจดีจริงๆเย้ โอเคกูไม่รับมึงนะกูไปละ <laughs> เราเล่น แหม เอาละ รถมารับแล้วครับเจ้านาย ขึ้นมาเลย <laughs> เฮ้ยระวังอีมิวนักเลงนะเว้ยมันตบเงี้ยเอาโชเวลฟาดหน้าแม่งหรอกไม่มีหินตรงนี้โอเคช่วยกันดัน โอเค มันจะพาเราไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ยกูขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปเจอทหารฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นโอเคบอกลากันตรงนี้เลย อ๋อมาส่งอีมิวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา เฮ้ยอย่าขึ้นนะเว้ย ไม่พวกมึงอย่าหยุด มึงไปเลย <laughs> นี่คนใจดีเลย โอเค จ๋าครับผมกลับมาแล้ว ต่อไปภารกิจมึงคือ ไปที่ไอ้รถรางอะไรสักอย่าง <laughs> โอเค เมื่อกี้แม่ง เจอทหารเยอรมัน แต่ก็ดีมันไม่ฆ่าเรา <laughs> โอเคเส้นทางตรงนี้เปิดแล้ว เราได้เข้ามาแล้ว จะเอ๋ อ๋อนี่ไงรถอยู่นี่ เดี๋ยวเราต้องไปหา ไอ้นี่นะประแจ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม นั่นไงเฮ้ยมันอยู่ข้างบนนั่นไง มันอยู่ข้างบนกับพวกทหารเยอรมันเพราะฉะนั้น เอาเฮ้ยมันจะข้ามไปไงวะ ไม่มันข้ามไม่ได้แป๊บนึงฮะ เดี๋ยวต้องลองลงไปอีกชั้นหนึ่ง โอเคชั้นนี้ก็เปิดให้เข้าได้แล้ว มีขวดเก็บไว้ก่อน ขวดตำรวจอันนี้มีของเก็บก่อน ทำหมากับกูไปไม่ได้งั้นกูก็ใช้ขวดนี่แหละ ฮะ นี่มีทางขุดได้ครับเดี๋ยว อะไรเนี่ยพวกมึงมารออะไรกันเนี่ย อะไรอะอ๋อมารอรถ พวกมึงมารอรถ อันนี้มีรูเอ้ยนี่ไง หมาจะเข้าได้ มาเลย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  ไปไหนวะเฮ้ย น้องหมา มึงอยู่ไหน มันเน่ ตามมันเน่ เอ้าเฮ้ยไอ้นั่นนี่วะไอ้ที่มันช่วยเราเมื่อกี้ มันอยู่ข้างบนนะ มันกำลังยืนคุยกับเพื่อนมันอยู่ฮะ โอเคเราแอบส่งหมาเนียนเข้าไป ครับมา ไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเช็คก่อนไอ้เกมนี่มันชอบมีอะไร ให้หลงเหลือมีไหมไม่มีโอเค ภารกิจเสร็จสิ้นน้องหมากลับมาได้ โอเคกลับมา คาบไว้นะ <laughs> ขี้เกียจถือ ตามมานี่ตามมานี่ พวกนี้คือมันไม่รู้กันเลยนะว่าแม่งพวกมึงคือแบบอยู่ใกล้กันมากอะ หรือทหารฝรั่งเศสมันอาจจะรู้แล้วทหารเยอรมันก็อาจจะรู้ด้วยเหมือนกันนะ มันน่าจะรู้แหละแต่คือมันยังไม่ทำอะไรกันนะ โอเคตอนนี้เราไขก่อน เอาออกมาแน่ตรงก็มีของหมาหยิบให้หน่อยขี้เกียจเข้าไปแล้ว ขอบคุณมาก โอเคครับเราดันไปกันเลย โอ้หนักวะ โอ้ โอ้ยเฮีย เหนื่อย โอเค พวกมึงรอรถกันใช่หรือไม่ นี่ครับผม เห็นรถมาให้แล้วครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวที่เหลือพวกเราจัดการเอง เฮ้ยมันจะวางระเบิดกัน อย่าบอกนะโอ้โหไดนาไมต์ ไอ้สัส โอ้โห เฮ้ยแล้วอย่าบอกนะว่า มึงเอาจริงเหรอมึงกดจริงเหรอ ไอ้เหี้ย เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสรู้สึกภาคภูมิใจกับความสูญเสียอย่างหนักที่เกิดขึ้นกับศัตรู แต่อีมิลกลับเต็มไปด้วยความโกรธและปฏิเสธความยินดีเหล่านั้นสำหรับเขาแล้วนั่นถือว่าเป็นการกระทำที่ขี้ขลาด อย่างไรก็ตามอีมิลและเฟรดดี้ก็มีความสุขที่ได้ช่วยพ่อของแอนนาจากเนื้อมือของบารอนฟอนดอฟเอาไว้ได้ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของเขาไม่สามารถที่จะมาใช้เป็นอาวุธสงครามได้อีกต่อไป เป็นข่าวดีที่พวกเขายังไม่ได้ลิ้มลองรสชาติของมันในตอนนี้ แต่แอนนาเธอกลับมีข่าวที่แสนจะเลวร้ายมาบอก ข้าถูกฆ่าตายในขณะที่พยายามจะหลบหนีออกจากค่ายกักกันเชลยศึก เมื่อได้ยินถึงข่าวการตายของเขา อีมิลก็ได้ล้มป่วยด้วยความโศกเศร้าเสียใจ 5 วันก่อนหน้านี้ที่ค่ายกักกันเชลยศึก เอากลับมาต่อกันแล้ว มาแล้วเว้ยอะไรวะอยู่ดีๆมันก็บอกว่ากูตายห่าแล้วกูยังอยู่เลยชิบหาย ตายห่าเฮียอะไรมึงแป๊บนึงตอนนี้กลับมาเอ้ยเหี้ยไปไม่ได้แอบกัน เฮ้ยตรงนี้มีทางลงแป๊บนึงลงไปแอบกัน อะไรวะอยู่ดีๆมาบอกกูตายห่ากูยังไม่ทันได้อะไรเลยกูแค่แหกคุกออกมาแล้วก็โดนเจอ กูยังไม่ได้ตายซะหน่อยไอ้พวกนี้แม่งมั่วมั่วจริงๆเนี่ยไหมผมยังอยู่เฮ้ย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  เฮ้ย ผมไม่มีการเข้ามาเช็คด้วยวะ มันไปแล้วครับ
9 พฤษภาคม 1916 ณ ค่ายกักกันเชลยศึกฝรั่งเศส
โอเคลวด มันตัดลวดมันคิดว่าเราหนีออกไปทางนี้นะ เฮ้ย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  ยังไงเนี่ยเฮ้ยดูอุ้ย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  ตรงนี้มีฝั่งตรงข้ามไปได้ครับ แป๊บนึงอะมีของเก็บก่อน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผ่านไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ใจเย็นพี่ โอเค นั่นนั่นนั่นมีการหันหลังหันหน้าหันหลังโอเค ตอนนี้รู้สึกว่า เริ่มลุ้นมากขึ้นนะโอเคตรงนี้มี แค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอาไงโอเคมันหันหลัง เฮ้ยเฮ้ย stop stop เอาไปมันหันหน้าแล้วไปเลยครับโจเลยวิ่งนั่นแหละใส่ตีนหมา ยังรวดเร็ว ไม่ต้องสนอะไรแล้วครับ เฮ้ยอันนี้หมุนได้ครับผม โอเคเปิดประตูครับ โหประตูนี้เปิดนานว่ะเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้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 ยมาไม่บอกไม่กล่าวกันเลยไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้อะตรงนี้มีทางขึ้นกูขึ้นก่อนละ อุ้ย มึงมาแบบกระทันหันมาก เฮ้ยนี่มีทางขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยมีแอปเปิลตรงนี้ ต่อยได้ครับผม เฮ้ยแอปเปิลตก โอ้โหแม่ง แค่แอปเปิลร่วงแม่งสงสัยอะไรกันขนาดนั้นวะเฮ้ย อาจจะเป็นแบบพวกสัตว์อะไรอย่างนี้เฮ้ยแต่ก็ช่างแม่งอะ ช่างแม่งมัน <laughs> สนใจไป โอเคครับ <laughs> กูไปหมุนต่อแล้ว เดี๋ยวเราต้องเข้าไปหลบ ไม่มีทางอื่นแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปหลบข้างในก่อน โอเคสุดแล้ว มีล็อกเกอร์ตรงนี้ ค้นก่อนเลย มีของเก็บก่อน จดหมายอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ย ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีโอเคกูขึ้นแล้ว เฮ้ยมีครีมนี่ไง ทหารฝรั่งเศสอยู่ข้างล่าง โอเคตรงนี้มี โอ้โหแม่งใครมันออกแบบบ้านวะเนี่ย โอเค ลงมาตัดลวดนะครับผม ไปเลยครับ เงียบเงียบจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค game save game save game save save โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะ ตรงนี้มีอะไรไหมโอเคตรงนี้มีของ เฮ้ยมันคืออะไรวะ หนังกระรอกเหรอหรืออะไรวะ โอเค มันมีขวดไว้ทำอะไรวะเฮ้ย อ๋อนี่ไง อ๋ออาจจะ มันมีไฟ คือเราต้องทำให้มันมืดเนี่ยเราถึงจะเนียนหนีไปได้อะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ขึ้นไปเอาขวดแป๊บหนึ่ง ขวดตำรวจไอ้รีบโดนเร็วเร็วเร็วค่ะไอ้เหี้ยลุ้นจังวะ กลัวมันตรวจเจอแล้วขี้เกียจเล่นใหม่เสียเวลา เพราะฉะนั้นก็พยายามอย่า โดนตรวจจับได้ก็พอ ไฟโนโฮ มัน <laughs> หงุดหงิดเลยไฟเสียเฮ้ยมันน่าจะรู้แล้ว เฮ้ยนี่มีอะไรเนี่ยมีหุ่นฟางด้วย เฮ้ย อ๋อโอเคโอเคโอเค เฮ้ยมันหยุดเดี๋ยวเราแอบก่อนมันหยุดเราก็แอบ โอเครอมันผ่านไปเราก็หยิบ มีของครับ เฮ้ยกูจะเก็บของเฮ้ยเดี๋ยวดิไอ้เหี้ยกูจะ ไอ้ขาแอบก่อนไอ้เหี้ยมันจะอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย โอ้กูจะหยิบของไม่ได้จะหยิบหุ่นชิบหาย โอเคครับ เฮ้ยมันมาแล้วแอบก่อนแอบ เฮ้ยมันไม่สงสัยอะไรเลยล่ะว่า มันมีหุ่นไล่กาอะไรมายืนอยู่ตรงนี้พวกมันก็แค่เกมอะเนาะมันคงไม่สงสัยอะไรง่ายๆขนาดนั้นหรอก โอเค เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยแกะ เฮ้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้วแกะต้องเดินแน่ๆตามสัญชาตญาณนะ โอเคเนียนไปกับฝูงแกะ โอเค เอ้ยไอตัวหน้ามึงอย่าหยุดนะเว้ยเดินต่อไป อย่าหยุดนะไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดเดินต่อไปเดินต่อไป เฮ้ยไม่ต้องหยุดดิเดินไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงจะเดินกลับมาเอ้ยไอตัวนี้เดินโอเคโอเคโอเค ชึบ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  เฮ้ยอย่าหยุดกลางทางนะเว้ยพี่แกะ พี่แกะ เฮ้ยกู stealth เนียนกับตัวนี้ก่อน <laughs> แม่งมันหยุดแล้วแม่งอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเคโอเคเออโอ้ยรอดแล้วผม เอา คราวนี้อะไรเนี่ยโอ้มืดตื้อเลยแอบมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ข้างๆมีทหารฝรั่งเศสเฮ้ยอะไรอะ โอ้โหพลุไฟ เออ โหยิงมาแล้วยิงมาแล้วแอบลูกข้า เอ้ยโอ้โหเห็นหมดเลย ทหารฝรั่งเศสเพียบตรงนี้ โอ้คราวนี้สองเลยแอบ ข้างหน้ามีของเห็นกระพริบกระพริบเล็กๆอยู่ ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงนี้ป่ะ เก็บกันเก็บกันเออนี่ไง โอเคครับเก็บของครบหมดแล้ว โกยเลย เร็วเร็วเร็วค่ะ <laughs> รีบเลยรีบเลยเดี๋ยวแม่งมันยิงมาอีก โอเคครับ แสงพระจันทร์ทำให้เราเห็นทุกสิ่งโอ้โหแม่ง เชี่ย มึงรู้ได้ไงวะ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วหนีเร็วเข้าแอบเร็ว อะไรเนี่ยไม่รู้อะเก็บกัน เฮ้ยเลยเฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่นี่วะไอ้ที่มันหนีมากับเรา อ้าวตาย อะไรเนี่ยวิวเฟนอะไรวะวิวเฮ้ยเดี๋ยวดิอะไรวะมึงให้กูทำอะไร ข่าวไง อ๋อ 15 กันยายน 1916 สงครามนองเลือดที่ซอมก็ยังคงโหมกระหน่ำ ทหารอังกฤษ 206,000 นายต้องจบชีวิตลงที่นั่น เฟรดดี้ได้รับหน้าที่ในการขับเคลื่อนอาวุธชนิดใหม่ในสงครามครั้งนี้ ความคืบหน้าสำคัญในความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงคือการติดอยู่ในโคลน แต่บารอนฟอนดอฟนับวันก็ยังอยู่ในการต่อสู้ในครั้งนี้เพื่อส่องแสงเจิดจรัสในการเป็นผู้บัญชาการของเขา
15 กันยายน 1916 เฟลอร์ส ฝรั่งเศส
อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้ว เมื่อกี้ ถึงว่าดิ <laughs> อยู่ดีมันก็ตัดเป็นเฟรดดี้เฉยเลยโอเคแต่เมื่อกี้เข้าใจคือก่อนหน้านี้ที่ไอแอนนามันได้อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะป้ายแขวนคออะคือไอ้คามันไปสลับกับไอ้เพื่อนของมันที่มันตายอะแล้วคราวนี้ทหารฝรั่งเศสมาเจอใช่ไหมก็เห็นชื่ออ๋อนึกว่าไอ้เฮียนี่แม่งชื่อคาโอเคก็นึกว่าไอ้คามันตายแล้วก็เลยส่งไอ้เนี่ยไปให้ไอ้แอนนาแล้วแอนนาก็ไปให้ส่งให้อีมิวอีมิวก็นึกว่าไอ้เหี้ยลูกกูตายแล้วลูกเขยกูตายแล้วแต่ความจริงไม่ใช่ลูกมึงยังไม่ตายลูกมึงเอาตัวรอดเฉยๆแค่เปลี่ยนชื่อกันโอเคแค่นั้นแหละโอเคครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye yeah.